รู้นะว่ากำลังกังวลเรื่องความสูงอยู่ หนูสูงไม่ถึง 160 จะเป็นแอร์ได้ไหมคะ ผมสูงไม่ถึง 170 จะเป็นสจ๊วตได้ไหมครับ เลิกกังวลได้เลยค่ะ ดูคลิปนี้จนจบนะคะ มีคำตอบให้ทุกคนแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอิงอีกแล้วนะคะ ในช่อง ing dhunya พาไปบินนั่นเองค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ing dhunya พาไปบินนะคะ ช่องนี้นะคะจะเป็นช่องที่ให้สาระความรู้ในเรื่องการสมัครแอร์โฮสเตสนะคะ หรือว่าการสมัครสจ๊วตนะคะ ก็เป็นช่องที่อิงทำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของแอร์โฮสเตสนะคะ เวลาไปบินหรือว่าเวลา base อยู่ต่างประเทศอิงทำอะไรบ้างนะคะ รวมไปถึงนะคะการพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมไปสู่การสมัครแอร์ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป episode แรกนะคะ ที่อิงจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องคุณสมบัติเบื้องต้นในการสมัครแอร์โฮสเตสหรือการสมัครสจ๊วตนั่นเองนะคะ อิงก็จะทำเป็นซีรีส์เลยนะคะ ที่เกี่ยวกับคุณสมบัติในการสมัครแอร์โฮสเตสสมัครสจ๊วตเบื้องต้นนะคะ ว่าต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง หรือว่าข้อสงสัยต่างๆ ที่แต่ละคนนะคะกำลังกังวลอยู่นะ ก็จะมานั่งคุยกันแล้วก็อธิบายกันให้ละเอียดเลยนะคะ พร้อมวิธีแก้ไขปรับปรุงนะคะ คุณสมบัติเบื้องต้นให้เราพร้อมในการสมัครแอร์โฮสเตสสจ๊วตให้ได้มากที่สุดค่ะและแน่นอนนะคะหนึ่งในประเด็นที่เป็นปัญหาโลกแตกมากๆในการสมัครแอร์โฮสเตสสมัครสจ๊วตนะคะ ก็คือเรื่องความสูงนั่นเองก็คือส่วนสูงนะคะ ที่หลายคนกังวลนะคะว่าหนูจะสูงไม่ถึง ผมจะสูงไม่ถึงจะสมัครแอร์สจ๊วตได้ไหมนะคะ หัวข้อเรื่องส่วนสูงเนี่ยเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนนะคะ กังวลแล้วก็หนักใจแล้วก็ท้อแท้กับประเด็นนี้มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องผู้หญิงน้องผู้ชายเนาะวันนี้นะคะ อิงก็จะหยิบยกประเด็นนี้นะคะ มาคุยไขกันให้กระจ่างในทุกเรื่องเลยค่ะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าสายไหนนะคะ ที่เขารับลูกเรือที่ตัวไม่สูงมากนะคะ วันนี้อิงก็จะเอามาแชร์กันให้หมดเลย รับรองว่าน้องๆที่ตัวเล็กนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยมีโอกาสให้ทุกคนแน่นอนค่ะ เรื่องข้อมูลเกณฑ์ส่วนสูงต่างๆ ของแต่ละสายการบินที่อิงจะมาพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยอิงขอบอกก่อนนะคะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตเนาะซึ่งอิงไปทำการศึกษาหาข้อมูลมาแล้วแหละว่ามันค่อนข้างอัปเดตมากๆแล้วในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยสายการบินอ่ะเขาอาจจะตั้งเกณฑ์ส่วนสูง หรือมีการปรับเปลี่ยนเกณฑ์ขึ้นมาใหม่นะคะ ดังนั้นเนี่ยขอให้น้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก่อนที่จะยื่นใบสมัครแต่ละสายการบินเนี่ยให้เข้าไปเช็ค requirements นะคะ หรือว่าคุณสมบัติที่เขาต้องการนะคะว่าเขาต้องการส่วนสูงประมาณไหนเกณฑ์อะไรยังไงนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะต้องการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ส่วนสูงหรือเปล่า เขาต้องการคงเกณฑ์ส่วนสูงเหมือนเดิม หรือว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนให้สูงขึ้นหรือว่าไม่ต้องสูงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่สายการบินเลยดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนนะคะเข้าไปเช็ค ก่อนที่จะยื่นใบสมัครอีกทีเนาะส่วนใครที่ไม่แน่ใจนะคะเรื่องเกณฑ์ส่วนสูงก่อนที่จะยื่นใบสมัครเนี่ยก็เข้ามาถามอิงในเพจ Facebook นี้ได้นะคะอิงยินดีที่จะให้คำตอบทุกๆคนนะคะก่อนที่จะยื่นใบสมัครช่วยกันหาข้อมูลแล้วก็ช่วยกันเตรียมตัวค่ะมาเริ่มกันเลยก่อนอื่นอิงบอกก่อนนะคะว่าแต่ละสายการบินเนี่ยเขามีเกณฑ์ในการวัดส่วนสูงหรือว่ามีเกณฑ์ในการรับลูกเรือที่แตกต่างกันออกไปนะคะบางสายการบินเนี่ยเขารับแค่เกณฑ์ส่วนสูงที่เขากำหนดเท่านั้นเช่น160ขึ้นไป165อะไรอย่างนี้นะคะก็คือเอาแค่ระดับส่วนสูงของเราเท่านั้นนะบางสายการบินเนี่ยเขาต้องการวัดทั้งส่วนสูงนะคะแล้วก็การเอื้อมแตะบางสายการบินฟังดีๆนะคะไม่เอาเกณฑ์ส่วนสูงเลยเอาแค่เอื้อมแตะเท่านั้นทีนี้คนที่คิดว่าตัวเองจะสูงไม่ถึงนะคะสายการบินเหล่านี้เนี่ยจะเป็นโอกาสให้ทุกๆคนนะคะที่คิดว่าตัวเองส่วนสูงไม่ถึงเราก็เอื้อมแตะได้ค่ะไม่มีเกณฑ์ส่วนสูงใดๆทั้งสิ้นเอาแค่เอื้อมแตะเท่านั้นมาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าเอื้อมแตะนั้นก็คือสายการบินเนี่ยเขาจะกำหนดระดับความสูงนะคะให้ผู้สมัครเนี่ยถอดรองเท้านะคะสำหรับน้องผู้หญิงเนาะส่วนน้องผู้ชายล่าสุดที่ถามมาก็คือไม่ต้องถอดนะคะเวลาเอื้อมแตะสำหรับน้องผู้ชายสำหรับน้องผู้หญิงเนี่ยต้องถอดรองเท้าส้นสูงนะคะแล้วก็เอื้อมแตะโดยการเขย่งเท้าได้เขย่งแบบที่ไม่ใช่บัลเล่แบบนี้นะคะเขย่งแบบที่เรายืนอยู่บนนิ้วเท้าอะค่ะที่ไม่ใช่บนเล็บอย่างนี้นะไม่ใช่แบบบัลเล่นะคะก็เป็นการเขย่งปกติเนาะแล้วก็เอื้อมแตะให้ถึงโดยที่ข้อนิ้วเนี่ยเกินที่เขาติดบนกำแพงนะคะให้ข้อนิ้วอะเลยขึ้นมานิดนึงนะคะก็ยังดีเนาะบางสายเนี่ยเขาบางทีอยากให้เลยสัก2ข้อเลยด้วยซ้ำนะคะก็แล้วแต่กรรมการในแต่ละครั้งที่มารับสมัครลูกเรือนะคะว่าเขาอยากจะให้เราแตะให้มันเกินขึ้นไปหน่อยหรือว่าแตะแค่พอดีก็ได้แล้วนะคะก็อยู่ที่กรรมการแต่ละรอบเลยค่ะแต่ถ้าให้อิงแนะนำนะคะให้ฝึกแตะจน ข้อนิ้วเนี่ยให้มันเลยขึ้นไปหน่อยเพื่อความชัวร์นะคะเหตุผลที่ทำไมสายการบินเขาให้ผู้สมัครนะคะทดสอบโดยการเอื้อมแตะโดยที่ไม่วัดส่วนสูงนะคะก็คือพวกอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยหรืออุปกรณ์ที่เราใช้ในยามฉุกเฉินต่างๆเนี่ยมันจะถูกเก็บอยู่บน overhead compartment นะคะ overhead compartment ก็คือตู้เก็บสัมภาระเหนือศีรษะนะคะที่เราเวลาขึ้นเครื่องบินแล้วเราเก็บกระเป๋าเดินทางของเราบนนั้นนะคะบางตู้นะคะมันก็จะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆที่แอร์สจ๊วตนะคะจะต้องหยิบใช้ในช่วงเวลาคับขันนะคะแล้วก็เอามาช่วยเหลือผู้โดยสารหรือว่าช่วยเหลือชีวิตของเราแล้วก็ผู้โดยสารนะคะในเหตุการณ์นั้นๆเนาะนี่คือเหตุผลว่าทำไมนะคะผู้สมัครแล้วก็ลูกเรือนะคะจะต้องเอื้อมแตะเพื่อที่ว่า เราสามารถที่จะหยิบอุปกรณ์เหล่านั้นได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ไม่ใช่ว่ามีเกณฑ์ส่วนสูงขึ้นมาเพื่อที่แบบว่าหูแอร์จะต้องแบบสูงแบบนางแบบหรือสจ๊วตจะต้องแบบสูงแบบโอ้โหซูเปอร์โมเดลไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของความสวยงามหรือความเท่ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยมากกว่าค่ะ ทีนี้มาคุยเรื่องส่วนสูงกันนะคะ เกณฑ์ส่วนสูงของน้องผู้หญิงเนาะที่พูดได้เนาะว่าเป็นแบบเหมือนมาตรฐานเฉลี่ยนะคะ ว่าแต่ละสายเนี่ยเกณฑ์ปกติมาตรฐานที่เขารับกันก็คือสูงที่ประมาณ 160 เซนติเมตรและเกณฑ์ของน้องผู้ชายก็จะอยู่ที่ประมาณ 170 เซนติเมตรค่ะ นี่คือเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานปกติของสายการบินทั่วๆไปนะที่อิงดูมานะคะ น้องๆผู้หญิงที่สูงเกิน 160 น้องผู้ชายที่สูงเกิน 170 เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ให้เบาใจได้ในระดับหนึ่งนะคะ ว่าสามารถสมัครได้ในหลายๆสายเลยค่ะ แต่ก็จะมีบางสายนะคะที่เกณฑ์ส่วนสูงเนี่ยมันก็จะสูงกว่า 160 หรือ 170 ก็มีนะคะ อย่าง Air Asia เนี่ยสำหรับน้องผู้หญิงนะคะ เกณฑ์ส่วนสูงที่เขากำหนดไว้นะคะ ขั้นต่ำก็คือ 162 เซนติเมตร ส่วนน้องผู้ชายนะคะ เกณฑ์ส่วนสูงของ Air Asia นะคะ จะอยู่ที่ 170 เซนติเมตรค่ะ ส่วน Thai Lion Air นะคะสำหรับน้องผู้ชายนะคะ ที่จะสมัครสจ๊วตเนี่ยจะต้องมีส่วนสูงอย่างน้อย 175 เซนติเมตรเลยนะสำหรับน้องผู้หญิงเนี่ยก็ยังเป็นมาตรฐาน 160 เซนติเมตรอยู่นะคะสำหรับ Thai Lion Air เนาะทีนี้น้องๆ หนูๆ ทั้งหลายที่ฟังเนี่ยว่าหนูสูงไม่ถึง 160 น้องผู้ชายสูงไม่ถึง 170 อาจจะใจแป้วไปแล้ว อย่าพึ่งใจแป้วค่ะ มีอีกหลายสายที่เขาเปิดใจนะคะ รับน้องๆนะคะ ที่สูงไม่ถึง 160 หรือว่าน้องผู้ชายที่สูงไม่ถึง 170 อยู่มาฟังข่าวดีกันค่ะ เช่น Singapore Airlines นะคะ รับเกณฑ์ส่วนสูงขั้นต่ำของผู้หญิงนะคะ อยู่ที่ 158 เซนติเมตรค่ะ ส่วนของผู้ชายนะคะ สูง 168 เซนติเมตรก็สมัครได้ค่ะ แต่สำหรับ Singapore Airlines นะคะ เขาไม่รับน้องผู้ชายไทยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ใครที่มี citizenship อยู่ที่สิงคโปร์สามารถสมัครได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนไทยเนี่ยเขายังไม่รับน้องผู้ชายไทยนะคะ แล้วก็มี Japan Airlines นะคะ ที่น้องผู้หญิงสูง 158 เซนติเมตรอย่างต่ำเนี่ยสมัครได้ค่ะ ส่วนน้องผู้ชายเนี่ยเหมือนกันค่ะ สูง 168 เซนติเมตรก็สมัคร Japan Airlines ได้เหมือนกันค่ะ Japan Airlines เขารับผู้ชายไทยแล้วนะคะ ทีนี้ของ Japan Airlines เนี่ยเขามีการเอื้อมแตะเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ก็คืออยู่ที่ 208 เซนติเมตรนะคะ 208 เซนติเมตรเนี่ยก็ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะ คิดว่าเขย่งแล้วทุกๆคนก็น่าจะเอื้อมถึงได้ค่ะ แล้วก็มี Bamboo Airlines นะคะ สัญชาติเวียดนามเนี่ย เกณฑ์ส่วนสูงเหมือนกันเลยค่ะ น้องผู้หญิง 158 เซนติเมตร น้องผู้ชาย 168 เซนติเมตรสมัครได้ค่ะ ส่วนสายการบินแห่งชาติของเรานะคะ ก็คือสายการบินไทยนั่นเองนะคะ รับน้องผู้หญิงนะคะอยู่ที่ 160 เซนติเมตรค่ะ ส่วนน้องผู้ชายที่ตัวไม่สูงมากนะคะ สามารถสมัครการบินไทยได้เลยค่ะ รับที่ 165 เซนติเมตรเป็นอย่างต่ำค่ะบางกอกแอร์เวย์สนะคะสำหรับน้องผู้ชายนะคะ สูง 168 เซนติเมตรเป็นอย่างต่ำสามารถสมัครได้ค่ะ และน้องผู้หญิงนะคะ 158 เซนติเมตรเป็นอย่างต่ำสามารถสมัครบางกอกแอร์เวย์สได้ค่ะอ่ะยังไม่หมดแค่นี้บางคนบอกว่าหนูสูงไม่ถึง 158 ทำยังไง ผมสูงไม่ถึง 168 ทำยังไง ยังมีสายการบินที่เขามีเกณฑ์นะคะ ที่เปิดโอกาสให้คนที่ไม่สูงมากเนี่ยมาสมัครได้ด้วยค่ะ อย่างเช่น Cathay Pacific นะคะเขาไม่มีเกณฑ์ส่วนสูงเลย มีแค่ให้เอื้อมแตะเท่านั้นและเอื้อมแตะแค่ 208 เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ มาดูของตะวันออกกลางกันบ้างค่ะ หลาย ๆ สายไม่มีเกณฑ์ส่วนสูงนะคะ มีแค่ให้เอื้อมแตะเท่านั้น เช่นของ Qatar Airways นะคะ เอื้อมแตะ 212 เซนติเมตรนะคะ ไม่มีเกณฑ์ส่วนสูงใด ๆ น้องผู้หญิงถอดรองเท้าเขย่งเอื้อมแตะได้ค่ะ ส่วนน้องผู้ชายอย่างที่พูดไปแล้วนะคะ ไม่ต้องถอดรองเท้าแล้วก็ไม่ให้เขย่งในการเอื้อมแตะค่ะ แต่อิงขอบอกก่อนนะคะว่าได้ยินหลาย ๆ คนนะคะ ที่สมัครกาตาร์ของต้นปีแล้วก็ปีที่แล้วนะคะ หลาย ๆ คนบ่นกันเยอะมากเลยว่ากรรมการจะแปะเส้นที่ให้เอื้อมแตะเนี่ยสูงกว่า 212 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเนี่ยอิงขอแนะนำนะให้ทุกคนนะคะ ฝึกเอื้อมแตะนะคะ ให้มันเกิน 212 เซนติเมตรเอาไว้เนาะเพื่อความชัวร์แน่ ๆ นะคะ ว่าเราแตะถึงแน่นอนค่ะ แล้วก็มีของ Etihad Airways นะคะที่ให้เอื้อมแตะที่ 212 เซนติเมตรเช่นกันค่ะ ส่วน Jetstar International นะคะ เป็นสายเก่านะคะ เป็นบ้านเก่าของอิงเองนะคะ เป็นสายที่อิงรักมากๆเลยนะคะ เป็นสายที่ให้โอกาสคนในหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ สายนี้นะคะ Jetstar เนี่ยก็เป็นสายของออสเตรเลียนะคะ เป็นบริษัทลูกของ Qantas เนาะสำหรับ Jetstar นะคะไม่มีเกณฑ์ส่วนสูงนะคะ มีแค่ให้เอื้อมแตะนะคะ เอื้อมแตะอยู่ที่ 210 เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ Jetstar มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ จะต้องเอื้อมแตะวัดในความแนวกว้างอย่างนี้ด้วยนะคะ แนว horizontal นะ แนว horizontal เนี่ยเอาที่ 130 เซนติเมตรนะคะ ก็คือคงจะต้องวัดนะว่าเราสามารถที่จะกางแขนแนวนอนแบบนี้ แล้วระยะอยู่ที่ 130 เซนติเมตรเนี่ยถึงไหมนะคะ ก็ต้องให้ที่บ้านช่วยกันวัดดูนิดนึงเนาะ หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมต้องวัดแนวนอนไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะ ทีนี้ตอนที่อิงสมัคร Jetstar ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่มีการวัดแนวนอนนะคะ เพราะว่าเครื่องบินที่ใช้ตอนนั้นนะคะ จะเป็นเครื่อง Airbus 330 เนาะ ทีนี้พอเขาสั่ง 787 ขึ้นมาเนี่ย อิงรู้เลยค่ะ ตอนที่train เครื่อง 787 เนี่ย ตัวจับประตูอะค่ะ ตัว handle ที่เราจับประตูอะของ 787 อะมันกว้างมาก มันเป็นประตูที่กว้างมากๆนะคะ แล้วก็ สำหรับอิงที่อิงว่าอิงแขนยาวแล้วนะมันยังแบบโอ้โหแทบจะเอื้อมไม่ถึงนะคะดังนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมเจสตาจะต้องวัดแนวนอนนะคะของช่วงแขนเราด้วยเนาะเพราะว่าเราจะต้องการ์ดประตูนะคะในเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะหรือเวลาเราต้องเปิดประตูในภาวะสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะเราจะต้องมีการป้องกันประตูนะคะเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารเนี่ยดันเราตกออกไปแล้วก็ให้เราชัวร์ก่อนนะคะว่าประตูเนี่ยพร้อมใช้งานจริงๆเราถึงจะอพยพคนออกจากเครื่องได้นะคะถ้าเราไม่กันการ์ดประตูเอาไว้เนี่ยผู้โดยสารก็จะมาผลักเราออกจากประตูได้นะคะดังนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมนะคะเจสตานะคะจะต้องวัดช่วงแขนในแนวนอนด้วยค่ะส่วน Emirates นะคะเป็นสายที่มีเกณฑ์ส่วนสูงแล้วก็ให้เอื้อมแตะด้วยทีนี้พิเศษตรงที่ว่า Emirates เนี่ยเกณฑ์ส่วนสูงเนี่ยอยู่ที่160เซนติเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับทั้งน้องผู้หญิงและผู้ชายเนาะแล้วก็มีการเอื้อมแตะเข้ามาด้วยนะคะเอื้อมแตะอยู่ที่212เซนติเมตรค่ะอิงว่า Emirates นะคะจะเป็นสายที่เหมาะมากๆสำหรับน้องผู้ชายนะคะที่ตัวเล็กเนาะสามารถสมัคร Emirates ได้เลยค่ะขอให้ฝึกเอื้อมแตะเอาไว้นะคะให้ถึง212เซนติเมตรหรือเกินกว่านั้นนะคะเพื่อความชัวร์เนาะแล้วก็มุ่งไป Emirates เลยค่ะอิงไม่แน่ใจว่า Emirates เนี่ยเขาให้เขย่งได้หรือเปล่านะคะดังนั้นเพื่อนๆที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะคะที่เป็นลูกเรือ Emirates เนี่ยยังไงช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้ค่ะให้เป็นประโยชน์กับน้องๆเนาะว่าสำหรับผู้ชายเนี่ย Emirates นี่เขย่งได้หรือเปล่าแต่สำหรับกาตาร์เขย่งไม่ได้นะคะทั้งหมดทั้งมวลที่อิงรวบรวมเกณฑ์ส่วนสูงของแต่ละสายการบินมาให้น้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะอิงต้องการที่จะบอกว่ายังมีอีกหลายๆสายการบินเลยค่ะที่เขาให้โอกาสนะคะน้องผู้หญิงที่ตัวเล็กหรือน้องผู้ชายที่สูงไม่มากนะคะได้เป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็เป็นสจ๊วตได้ค่ะอย่าเพิ่งปิดกั้นโอกาสในการสมัครแอร์โฮสเตสหรือสมัครสจ๊วตของตัวเองด้วยเรื่องส่วนสูงนะคะเอาเวลานะคะไปพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายของตัวเองแล้วก็พัฒนาด้านภาษาให้พร้อมในการสมัครแอร์สจ๊วตนะคะนี่ที่อิงรวบรวมมาเนี่ยมันยังไม่ครบทุกสายการบินเลยด้วยซ้ำนะคะอิงยกตัวอย่างมาแค่บางสายเท่านั้นเองมันก็มีตั้งหลายสายแล้วนะคะที่อิงยกตัวอย่างมาที่น้องๆตัวเล็กๆหลายๆคนเนี่ยสามารถสมัครได้นะคะดังนั้นนะคะอย่าคิดท้อแท้ตั้งแต่ต้นอย่าท้อแท้ใจอย่าน้อยเนื้อต่ำใจว่าฉันหุ่นไม่ดีฉันตัวไม่สูงไม่เกี่ยวเลยนะคะมีอีกหลายสายมากๆที่เขายังรับน้องๆนะคะที่สูงไม่มากนะคะก็สามารถสมัครแอร์สจ๊วตได้ค่ะอิงก็ไม่อยากให้น้องๆหลายๆคนนะคะรู้สึกท้อแท้แล้วก็ตัดโอกาสตัวเองโดยที่ยังไม่ทันได้เริ่มสมัครหรือยังไม่ทันได้ยื่นใบสมัครหรือไม่คิดอยากจะลองนะคะมันคือตัดโอกาสเราเป็น 0% ไปเลยนะแต่ถ้าเราลองยื่นใบสมัครเราลองไปสัมภาษณ์ pre-screen ดูเราลองไปเอื้อมแตะดูอันนี้คือเราเพิ่มโอกาสให้เรานะคะจากศูนย์อย่างน้อยมันก็ 50-50 อะว่าเราให้โอกาสตัวเองเปิดโอกาสตัวเองนะคะไปลองดูตัวเราเองเท่านั้นแหละที่จะรู้นะคะว่าเราพอจะได้ไหมเราพอจะไหวไหมแล้วก็ไม่ใช่ว่าไปสมัครครั้งแรกแล้วแบบเอื้อมแตะไม่ผ่านแล้วก็อู้ไม่เอาอีกแล้วยอมแพ้ไม่ใช่นะคะทุกคนขอให้กลับมาฝึกเพิ่มไปโยคะไปยืดหยุ่นร่างกายไป หาข้อมูลหรือว่าอย่างน้อยเราได้เจอเพื่อนๆนะคะ ที่เขาอาจจะเอื้อมแตะไม่ถึงเหมือนกับเรานะคะแล้วก็เก็บ contact เอาไว้พูดคุยกันว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกันได้บ้าง เราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรได้บ้างนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ พยายามต่อไปเนาะไม่ใช่ว่าลองครั้งเดียวแล้วจบกันนะคะ ยังมีอีกตั้งหลายสายเนาะแล้วก็พยายาม keep on trying นะคะ คือลองไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดอย่าไปยอมแพ้ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองทำตามความฝันให้เต็มที่ก่อนเนาะอิงไม่อยากให้ทุกๆคนนะคะตัดโอกาสตัวเองโดยที่ยังไม่ทันได้เริ่มทำอะไรเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะฟังเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการเพิ่มส่วนสูงเนี่ยว่าทำอะไรได้บ้างมีวิธีไหนบ้างที่จะเพิ่มส่วนสูงของเราได้นะคะ อิงก็จะพยายามไปรวบรวมข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับวิธีการเพิ่มความสูงมาให้ทุกๆคนนะคะ ได้ฝึกกันนะคะ ในช่วงนี้ระหว่างรอสายการบินมาเปิดรับสมัครเนาะอิงจะได้มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองด้วยนะคะว่าอิงสูงเท่าไหร่แล้วก็ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยอิงทำอะไรบ้างนะคะ ให้ตัวเองสูงได้ประมาณนี้นะคะ จากที่แม่เนี่ยไม่สูงเลยแล้วพ่อก็ไม่สูงมากด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากฟังเรื่องเคล็ดลับการเพิ่มความสูงนะคะ ขอให้กดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่าอยากฟังเคล็ดลับการเพิ่มความสูงนะคะ อิงจะไปรวบรวมข้อมูลมาให้ทุกๆคนนะคะ แล้วก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องเคล็ดลับการเพิ่มความสูงในคลิปหน้าแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่ดูอยู่แล้วคิดว่าอิงทำซีรีส์ในเรื่องคุณสมบัติเบื้องต้นในการสมัครแอร์สจ๊วตเนี่ยแล้วเป็นประโยชน์นะคะคอมเมนต์มาบอกอิงหน่อยนะคะว่า episode หน้าเนี่ยอยากจะฟังเรื่องคุณสมบัติเบื้องต้นในการสมัครแอร์สจ๊วตในเรื่องใดนะคะ ที่อิงคิดไว้เนี่ยก็มีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นเรื่องฟันนะคะ เรื่องรอยสักเจาะหูอะไรต่างๆ ทั้งหลายเรื่องผิวนะคะ ก็ให้คอมเมนต์มาบอกกันเลยค่ะโหวตกันมาค่ะว่าอยากให้อิงทำเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกถัดไปจากเรื่องส่วนสูงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาด episode หน้านะคะว่าอิงจะยกเอาเรื่องอะไรนะคะ มาคุยกันในซีรีส์คุณสมบัติเบื้องต้นในการสมัครแอร์โฮสเตสสจ๊วตค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้หลาย ๆ คนที่กังวลเรื่องความสูงอยู่เนี่ย ให้เลิกกังวลแล้วก็คลายกังวลได้เลยนะคะ เอาเวลานะคะ ไปพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ไปฝึกเอื้อมแตะดีกว่าค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามกันมาจนจบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้อิงไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ